ผมจะพยายาม มา อัปเดตสถานการณ์ทุกวันนะฮะถ้า ไม่ติดภารกิจหรือไหว จริงๆนะฮะ ก็อัปเดตสถานการณ์ไทยกับ กัมพูชานะครับ โดยทั่วไปเหตุการณ์ยังปกตินะครับประชาชนอยู่บริเวณแนวชายแดนก็ สบายใจได้นะครับแต่ว่า ความที่เขมรมันมีนิสัยก้าวร้าวมันก็ยังยั่วยุเราไม่หมดไม่สิ้นนะครับ เอาทหารเขมรมา ยั่วยุเพื่อให้ทหารไทยเกิดอารมณ์โกรธ และอยากจะให้เราเปิดศึกก่อน อีกอันหนึ่งที่แย่มากๆคือมันแอบมาลอบวางกับระเบิดเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ทั้งฝ่ายทหารโดยเฉพาะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่ง เด็ดขาดไปแล้วนะครับว่า ถ้าเห็นมันเข้ามาลอบวางกับระเบิดอีกนี่ก็จัดการให้มันกลับไปแต่วิญญาณเลย แล้วผมว่า ทหารทั้งเขต กองทัพภาคที่สองภาคที่หนึ่งและกองทัพเรือนะครับ ต้องจ้องเขาไว้เลยนะครับจ้องเขาไว้เลย ถ้ามันแอบเข้ามาลอบวางกับระเบิดอีกลุกล้ำดินแดนเรายิงเลยครับ ยิงเลย นะครับเอาให้เด็ดขาดนะครับ ดูที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราชี้แจงกับชาวโลกได้อยู่แล้วนะครับว่า มันแอบเข้ามาลอบวางกับระเบิดเรา ต้องยิงจริงๆสักทีสิครับ นะครับเอาจริงๆสักทีถ้าไม่อยากให้ลุกลามก็ ใช้ข้าวหลามเก็บเสียงนะครับซึ่งทางกองทัพบกเขามีอยู่แล้ว นะครับ ใส่ท่อเก็บเสียง เอ็ม สิบหก ไปนะฮะ มันมีส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ของตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตำรวจตระเวนชายแดน ถ้าตำรวจตระเวนชายแดนไม่มีอุปกรณ์เก็บเสียง ก็ให้มาขอจากทหาร นะครับให้มาขอยืมจากทหารไปนะฮะ มันต้องเอาให้เด็ดขาดอะถ้าไม่เด็ดขาดผมว่าแม่งก็กวนตีนเราอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่นายสั่งแล้วครับ ถือว่ารัฐบาลสั่งแล้วนะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมสั่งแล้วนะฮะ ทางฝ่ายทหารเขาพร้อมปฏิบัติอยู่แล้วเขาเตรียมฟาดเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็ ต้องเอาจริงๆครับต้องเอาจริงๆฮะต้องเอาจริงๆนะครับ เอาจริงๆไม่มีที่เก็บเสียงก็ฟาดเลยนะครับ ฟาดเลย ถ้าไม่ฟาดไม่จบแล้วครับมันก็แอบมาวางอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากให้ทหารเราต้องขาขาดอีก